โอ้เครื่องเล็กสเปคใครเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ส่งไปจังหวัดสระแก้วนะครับ กับราคาค่าตัวเพียง สองหมื่นสองร้อยเก้าสิบ รวมส่งสระแก้วให้เรียบร้อย สีขาวมินิมอล และที่สำคัญคือเคสเล็กมากดูดิวิแต่ว่าพอน้ำหนักมันก็ไม่ได้เบา เดี๋ยวมาดูว่าสเปคอะไรบ้าง สองหมื่นสองร้อยเก้าสิบ เครื่องนี้นะครับ CPU เนี่ยเป็น Intel Core ไอ ห้า เจ็ด สอง สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง Thread ครับ แล้วก็จะมีตัวการ์ดจอเนี่ยเป็น Gigabyte Eagle RX หกพันหกร้อยแปด จิก นะครับ สามพัดลม แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย Cable X สิบหก กิก หนึ่ง ตัว แล้วก็เครื่องนี้มี Storage หน่วยความจำ เอ็ม ดอท ทู NVMe ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก Disk Speed สามพันห้าร้อย HiSilicon E สามพัน Motherboard เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก Gigabyte แล้วก็ Power เนี่ยเป็น หกร้อย วัตต์ Xigmatek ประกันศูนย์ ห้า ปีเนาะ เคสเนี่ยไม่เคยเห็นแน่นอน เพราะว่านี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครั้งแรก เพราะเป็นเคสที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็เคสจากแบรนด์ Darkflash นะครับ เป็น ดี บี สามสามศูนย์ เอ็ม สีขาว มีสีขาวแล้วแสดงว่าต้องมีสีดำด้วยดิ มีจริงไหมเนี่ย แล้วพอพี่ผมเอาแบบนี้สีดำไม่มีไม่ได้นะ บอกมีแล้วนะ ก็ประมาณนี้สำหรับเครื่องนี้ก็เป็นของใหม่มือหนึ่งทุกชิ้นเหมือนเดิมนะฮะ ใครที่อยากจัดแบบนี้หรือว่าอยากเลือกเคสแบบอื่นๆ ก็ทักกันเข้ามาได้กับบอลมีอมทูจัดให้